พริกแกงปักใต้ของเรานะครับ ลงไปผัด เมื่อผัดจนพริกแกงของเราหอมแล้วนะครับ และพริกแกงก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมูของเราแล้ว ผัดเผ็ดหมูสไลด์ทำยังไงให้อร่อย อี พี นี้มีคำตอบครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับเชฟเดียวคนเดิมอีกแล้วนะครับ เช้าวันนี้เชฟเดียวจะทำเมนู หมูสไลด์ผัดเผ็ดพริกแกงปักใต้ครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อหมูสไลด์ ใบมะกรูดฉีก พริกแกงปักใต้ครับ อ่า นี่ผมตำขึ้นเองเนาะ ถั่วฝักยาวนะครับ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ผมก็จะใส่น้ำมันพืช พอประมาณนะครับ วอร์มให้กระทะของเราร้อนก่อนนะครับ ผมเอาเนื้อหมูสไลด์ลงไปผัดก่อนเนาะ ผัดให้สุกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำพริกแกงปักใต้ของเรานะครับ ลงไปผัด เมื่อผัดจนพริกแกงของเราหอมแล้วนะครับ และพริกแกงก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมูของเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่น้ำล้างครกลงไปครับ และตามด้วยถั่วฝักยาวของเรา ขั้นตอนการปรุงรสนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ ลงไปหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำมันหอยนะครับ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะผมโรยใบมะกรูดนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ เป็นขั้นตอนสุดท้าย อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการปิดเตาเนาะ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน รบกวนเพื่อนๆช่วยกดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ